นี่คงเป็นเครื่องสีข้าวที่ทุกคนกำลังถามหามากที่สุดนั่นก็คือ เครื่องสีข้าว iTech Machine รุ่น SRM 003 Green Power เครื่องนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลายจริง ๆ ครับ มาพร้อมตะแกรงร่อนคัดแยกสิ่งเจือปน 2 ชั้น 3 ขั้นตอนทำให้ข้าวเปลือกสะอาดหมดจดก่อนลงสีข้าว และยังมีกล่องท่อลำเลียงลงด้านล่างอีกด้วยครับ เพื่อช่วยให้การทำงานสะอาดเป็นระเบียบและสะดวกมากยิ่งขึ้น มาพร้อมไซโคลนขนาดใหญ่พิเศษที่ช่วยดูดเศษสิ่งตกค้างดอกหญ้าออกไปหมดจด แถมยังป้องกันไม่ให้รำอ่อนย้อนกลับเข้าห้องเครื่องทำให้ได้ข้าวที่สะอาดสวยงามและเต็มเมล็ดครับ และส่วนสำคัญที่ทำให้ได้ข้าวสารสวยก็คือตะแกรงร่อนข้าวสารสแตนเลสแท้3ชั้น ที่ช่วยร่อนเร็วคัดไว ได้ข้าวสารที่สะอาดเต็มเมล็ด และยังคัดแยกออกมาได้ถึง 3 เกรดในครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยเต็มเมล็ด ข้าวหัก หรือปลายข้าว อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือระบบคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เสถียรออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่สวย แข็งแรง พร้อมสำหรับการปลูก โดยสามารถคัดแยกเมล็ดลีบ เศษฟาง รวมถึงหินกรวดออกไปได้อย่างหมดจด แม้เครื่องจักรขนาดเล็กขนาดรัดสามารถผลิตได้สูงถึง 270 กิโลกรัมต่อชั่วโมงเลยครับ และที่สะดวกสุดคือใช้งานง่ายมาก แค่เสียบปลั๊กไฟบ้านก็พร้อมทำงานทันที ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน นี่แหละเครื่องตัวเล็กที่ตอบโจทย์มากที่สุด ไม่ว่าจะสีข้าวไปขาย หรือสีข้าวกินเองในครัวเรือน บอกได้เลยว่าครบทุกความต้องการจริงๆ ถ้าผมต้องเลือก ผมจะเลือกเครื่องสีข้าว iTech Machine SRM 003 Green Power เครื่องเดียวจบครับ